สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในแมป Brookhaven กันนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรจริง ไม่มีอะไรจริงใช่ไม่มีอะไรจริงของแท้ล้อเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วนี่มันอะไรวะ <coughs> แล้วแล้วอะไรวะนั่นนะมันคือเอียงวะนั่นนะอยู่บุเซมได้ปะ Yo what's up ไข่วันเราไปดูคนในสังคมเกมกันเลยครับอู้อู้ไป เรามาดูกันเลยครับ สิ่งแรกที่เราเตรียม เวลาจะค้นหาคนออนไลน์ติ่งก็คือมันจะใส่ sniper แล้วก็นี่กูใส่วะ Let's go แล้วแค่นี้เราก็จะรู้ว่าใครแม่งออนไลน์เด็กติงกันได้ เราไปดูกันเลยครับเฮ้ไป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 ไม่มีอ่ะเฮ้ยเราคนอินฟลูเอนเซอร์อะไรกันนู่นนี่นั่นเฮ้ยสองพี่น้องคนนั้นนี่หว่าตัวนั้นดูดิหน้าไผ่นอ What the fuck คนเราไปดูกันเลยจูบเซมได้ปะ Let's go ไปทุกคนเอ่อมันจะไม่ทุกคนแนะนำนะอู้อู้เจอฝาแฝดเป็นชีวิตเขาของวุ่นวายล้อเล่น มึงดูเขาสิ นายดูเขา ไม่ใช่ฉัน นายดูฉันทำไมอ่ะ
ธาตุทองซาวเจ้าอาวาสร้องเองเลยเพลงนี้
เอ้ย
ป้าชอบท่ายากไอ้หนู
ขอขอแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าเรียกว่าชอบท่ายากเขาเรียกว่าคุณป้าเขาสุภาพพนมสายไฟที่ใช้อยู่ยังไม่กล้าก้าวข้ามเลยครับผมเขาคือบุคคลตัวอย่างไม่ใช่คนชอบท่ายากเข้าใจ
ว้า ว ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ทุกคนดูนะนะนะ โคตรแปลกอะทุกคน แปลกจริงใช่ใช่ใช่มันแปลกจริง
แม่งงงเป็นสูตรคณิตศาสตร์เลย อืมมันก็แค่นั้นนะ
งงไปสู้คณิตศาสตร์อะไร
อืม
What the fuck
วันปกติของคนโควิด
ไอ้นั่นมันคือใครอะ ผมไม่รู้ จะไปตามหาคนดีกว่า
เจ็ดวัน
ไปกันเลยครับพี่น้อง อัดไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย
เจ็ดวันไม่อัดกลุ่มเนี่ย
This is my stop
จัดไปแบบทอมแอนเจอรี่
เหมือนว่าเราจะเจอใครบางคนแล้วอะ
Alright. อยากจะลองกระโดดล่มมายิงเขา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลืมไปทหารบ้านเราเข่าอ่อนฮะเรียบร้อย คนอื่นใช้ปุ๋ยตาหมาบิน
ไม่ไง
แต่พี่ใช้ปุ๋ยยูเรเนียม
ไอ้ตาย กระโดดกับโอ้กระบะ
กินแล้วเรืองแสงได้
เห็นแล้วอยากตายจังเลยอ่ะ
ทำไมไตวายเอาหัวหม้อมาใหม่อีกหัวน่ะขนาดแค่จับมือเขายังเริ่มเรืองแสงแล้วเลยเนี่ยยกกำลังสาม
ไปทุกคนเราจะไปกันเลย ไปเจอกูบางไหมเนาะ
อ๋อเขาแจกจ่ายของน่ารักครับผมแต่คนที่กลัวปุ่มไม่ใช่วิ่งลงหน้าต่างไปแล้วหรอวะดองไว้นานเพิ่งได้ลง
ขี้เกียจว่ะแบบแม่ง ยกล้อนำ
เอาคืนสินะผมมองหน้านี้ให้ท่าทางก็เลยจะเอาคืนสินะอย่าหวังเชียวแต่ก่อนนะยืนเท่ากันแต่เดี๋ยวนี้
ยกล้อ แม่งไง
โต๊ะกูโต๊ะยืนแล้ว ไม่ได้คือ มาเต็ง
เสียงใครมันทุบ อุ้ย
นี่มันแดดแถบอินโดไทยแลนด์ชัดเจนเลยฮะถ้าหลับได้ขนาดนี้ผมว่าเขาไปจุติอยู่ต่างโลกแล้วนะฮะถูกแล้วไอ้หนู
อุ้ย